แฮม ก็สวัสดีครับอยู่กับผมปืนนะวันนี้ก็อยู่กันใน Minecraft Survival นะครับผมแต่การ Survival ครั้งนี้ครับเราจะมาอยู่ใน Nether กันนะครับผม โดยผมจะต้องหาทางกลับออกจาก Nether ไปโลกแห่งความจริงให้ได้นะครับผมหรือ Overworld นั่นแหละนะ โอเคครับอาจจะมีคนอื่นทำไปแล้วนะฮะแต่ผมก็จะลองทำดูนะครับผมโอเคครับจะเป็นไงนั้นไปชมกันเลย โอเค นี้เราอยู่ในไบโอมที่มีชื่อว่า Warp Forest นะฮะ ซึ่ง สำหรับผมนะครับ Warp Forest เป็นไบโอมที่ ปลอดภัยนะฮะ ข้อเสียคือหาอาหารยากชิบหายเลยนะครับผม <laughs> ใช่ข้อเสียมันมีแค่นี้แหละคือหาอาหารยากมาก เพราะว่าไบโอมนี้นะครับมีแต่พวก Enderman นะฮะ แล้วก็ ก็ถ้าทำแบบ เผลอไปแบบไปตีพวก Enderman นี่คือก็ ตายเหมือนกันนะก็แย่เหมือนกันนะครับเป็นไบโอมที่ค่อนข้าง อันตรายเมื่อเราแบบมันไม่อันตรายเยอะอะไรขนาดนั้นนะ โอเคครับขอตัดไม้ก่อนนิดนึง โอเค อ๋อตอนนี้ก็มีพวก Zombified Piglin อยู่นี่นะฮะ อ๋อแล้วคือเสียงคือแบบ สบายหูมากเลยอะ หวังว่าจะได้ยินนะ แค่หวังอะ คลิปกูมันก็ไม่มีคนดูอยู่แล้วหวังว่าจะมีคนดูแล้วกันนะ ขอมีคนดูหน่อยเถอะสักสองสามคนก็ดีอืมดี ดูไม่กี่คนก็ได้ขอแค่มีคนดูก็พอ โอเคครับไบโอมด้านข้างเป็น Blackstone นะฮะ จำชื่อไบโอมไม่ได้เนาะ ไบซอวาซอเดลต้าเออ อืม เนี่ยสำหรับผมเป็นไบโอมที่อันตรายระดับหนึ่งเลยนะฮะ เอ่อขอบอกอย่างหนึ่งนะครับผมใน Minecraft Survival ครั้งนี้นะครับผม ตายแล้วของไม่ตกนะฮะ <laughs> คนนี้ใส่เลวอยู่แล้ว คือแบบ คนอื่นเขาทำตายแล้วของตกใช่ไหม กูคนเดียวตายตายแล้วของไม่ตกอ่ะ จริงๆต่อเร็วก็ได้แหละแต่อยากต่อช้าๆมันปลอดภัยกว่า อู้โอ้โห โอเคครับ จะทำให้มันเป็นสองทางก็ได้นะโอ้ อย่าอย่ามองหน้ามัน ปืนอย่ามองหน้ามัน เฮีย ชิบหาย ตูม <laughs> โอ้ย ดีนะไม้มันทนระเบิด <laughs> ลืมไปเลยว่ามีแก๊ส เรียบร้อยครับ ไฟไหม้เฉย หาหินเจอแล้ว โอ้โห ทีนี้ก็แค่หาทอง แค่เจ็ดอันก็พอนะฮะ เราก็ต้องรีบวิ่งกลับมาครับผม <laughs> ไม่ว่าสลามมันตามเปล่า ไม่ตามเนาะ ไม่ มันไม่ได้ชื่อแมกมาสลามดิ ชื่อแมกมาคิ้ว เออ เรียกผิด โทษ นะ เขาก็จะจองล้างจองผ่านเราชิบหายเลยนะฮะ อ้าย อย่า ขอโทษ นะ ครับ อ่า ก็โดดลงไปลาวาไปแล้วนะฮะ เพื่อ <laughs> เพื่ออะไร นั่นสิ เออ โอเคครับ อู้ทอง เชี่ย อ๋อ ตกใจคิดว่าไม่ได้ทอง <laughs> อ่า มีเห็ด เก็บไปด้วย นะฮะ เก็บไปใช้ มันทำอาหารกินได้แล้วกัน เฮ้ย อะไรเนี่ย what โอ้โห ความแหลกระดับสามร้อย คืออะไรอ่ะ ม็อบ ม็อบสปาวเยอะเกินไปอ่ะ ชีพหายละ เสียงนี่มัน หลายคนอาจจะไม่ได้ยินนะ แต่ผมได้ยินหูดีเกินอ่ะ <laughs> หูดีเกินก็แย่ละ มันไม่บันทึกเสียงเกมเว้ย บันทึกแต่เสียงผู้ใช้ ก็ทำดาบออกมาเลยแล้วกันนะ แบบสปาวอะไรเล็กแย่แล้วคือแบบเครื่องแหลกอะไรเนี่ย แต่มอนสปาวเหรอ แย่จัง กูเกลียด monster พวกนี้จัง วันนี้เราต้องการทองทำชุดเกราะนะฮะ What? เครื่องเป็นอะไรเนี่ย ฮะ โอ้โห มันมาเกิดต่อหน้าต่อตา ตายไปไอ้เหี้ย มาเลยอยากสู้กับกูเหรอมาดิ come on man เออ แล้วทองกูอยู่ไหนวะ เมื่อกี้เห็นทอง โอ้ยเกลียดที่ขุดไม้จังวะ แอะ <laughs> ช่วยด้วย โอ้โหแล้วหลุมมันลึกขนาดนี้เลย เดี๋ยวกลับมาแบบสปาวมาดิมาดิ แม่งก็ปัดลงอีกโอ้โหสุดยอดกูตายคืนแรก <laughs> เย่ยินดีนะครับคุณปืนได้คอม คุณคอมคุณทำ quest สำเร็จแล้วตายในคืนแรก <laughs> คือแบบโอ้โหเกิดมาแม่งก็เจอเนี่ยเห็นไหมเยอะเกินไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรหรอกตายของไม่ตก แบบเออลิ้นขี้ขาดเกินไปเปล่าอ่าไม่ครับอะไรครับ เรื่องของกู กูจะทำอะไรก็เรื่องของกูขนาดคนดูยังไม่มีเลยเออ ก็เลยทำอะไรได้ไง เราทำที่เพาะเห็ดดีไหมนะเออใช่มีเห็ดอยู่สองอัน คือแบบเห็ดมันจะโตตรงที่ไม่มีแสงใช่ไหม คิดเหมือนกันใช่ไหมล่ะ ขั้นแรกเลย เจาะพื้น ทำห้องกว้างๆ
Gotta go fast. Gotta go fast. Gotta go faster, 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 faster.
ไม่มีคนดูไม่เป็นไรเพราะสุดท้ายก็ไม่มีคนดูอยู่ดีโอเค <laughs> เฮียแซดว่ะเฮ้ย เศร้าว่ะแม่ง ต้องวางตรงกลางห้องปะเออ อย่าไปมองหน้ามัน เอ้ยผมมองหน้าไปแล้วตายนะฮะ นู่นตรงนู้นก็มีเห็ดเออ ต่อบล็อกข้ามไปเอาได้ ปึ๊บขอเห็ดนี้มาเพาะพันธุ์ในบ้านตัวเองก่อนนะ <laughs> คนวอทูแพ็คอืม ลองลองนี้ดิ ว่า สัก พอจนเบิดใจ เพราะว่าถ้าอุดเอาไว้แล้วมันก็ เหมือนเดิมอ่ะมันก็ไม่ได้มืดอะไรนะ ก็ยังมีแสงสไตเดอร์ เราก็ฆ่าเขาได้นะฮะ เย้ยบ้านผมอยา อยา ชิบหายละ <laughs> เอาไงดีเนี่ย เอ้ยช่วยออกไปด้วยครับบ้านของผมครับอย่า อย่าเข้าไปครับมีประตูเอ้ยออกไปเฮ้ย โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม โอเคครับวันนี้ขอผม Peun FGT ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย